โอ้ว่าเจ้าดอกกล้วยไม้ ฉันปลูกเอาไว้มากมายหลายพัน เอื้องพึ่งเอื้องคำช้างดำครั้งสั้น สายหลวงเหลืองจันทร์เอื้องทะเลบันรองเท้านารี ส่งกลิ่นหอมโชยโรยระรื่น สายลมโชยชื่นพัดกลิ่นโชยมาไกล ส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล ดมดอกกล้วยไม้ชื่นใจยามนี้ สีสดสวยแสม เหมือนใครมาแต้มเอาไว้งามเหลือที่ สอดใส สาดสี แย้มบานเต็มที่ หลากสีพราวไป ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้ กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไรคู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ ร่วมชมดมกล้วยไม้ ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป
มาเจอกล้วยไม้ผสมครับ ก็เป็นบางกอกซันเซ็ตผสมกับกุหลาบเหลืองโคราช
กุหลาบเข้าบางกอกพี่ลองดมกลิ่นดูก่อน
อืม
อันนี้แรงมากกลิ่นแล้วก็ดก
อืม กุหลาบ
กุหลาบโคราชเข้ากับบางกอก
อ๋อกุหลาบกับบงราชเข้าบางกอกซันเซ็ตเหรอ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ผม cross ขึ้นมาพร้อมกับตัวนี้ อันนี้ช้างบางกอกที่พี่เอาไปอ่ะ
อืม อืม
พี่ดมตัวนี้ว่ากลิ่นมันแรงยิ่งกว่าอีก
โอ้
กุหลาบเหลืองโคราชเนี่ยก็มีกลิ่นหอมฉุนอยู่แล้วครับ พอมานำผสมเนี่ยกลิ่นจะแรงมากแล้วก็หอมฉุนทีเดียวครับท่านผู้ชม
ต้นเล็กไม่มีอ่ะ
เกลี้ยงเลยตอนนี้ อันนี้ผมมีจำนวนด้วยนะในงานผมมีตรงนี้อยู่ประมาณ10แล้วนี่พี่เชิญนี่เลย
เห็นเขาตั้งชื่อเอาไว้ว่าไทยน้อยครับ
เดี๋ยวเดียวเนี่ยพี่
อืม
ต้นนี้ยิ่งได้แสงนะยิ่งหอมมาก
อืม อืม ต้นเล็กๆไม่มีละ
เล็กหมดครับ
ผมก็ชอบมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันหอมฉุนดีนะครับ ก็จะนำเอาไปปลูก เพราะว่าที่สวนเนี่ยยังไม่มี เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่าไทยน้อย ก็เนี่ยครับกุหลาบเหลืองโคราชผสมกับบางกอกซันเซ็ต บางกอกซันเซ็ตนี่ก็เป็นตระกูลแวนด้านะครับ ออกดอกเก่งครับ ออกดอกทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ ก็สวยมากเลยทีเดียว
คือเอากุหลาบเหลืองโคราชมาผสมกับบางกอกซันเซ็ต
ราคาที่ขายเนี่ยนะครับ เขาก็ขายไม่แพงครับท่านผู้ชม ต้นละ 300 บาท ถ้ามีโอกาสก็ รีบไปซื้อนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีจำนวนไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ สีสันสวยงาม เอาเป็นว่าก็ซื้อมาประมาณสัก 10 ต้น อันนี้ก็เป็นช้างส้มนะครับ เดินวนอยู่ตรงนี้แหละครับ ทำไปทำมานี่ก็กระเป๋าเบาไปพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าก็คุ้มมากเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ย นานๆก็จะได้มาเจองาน กล้วยไม้ที่สวยๆขนาดนี้ แล้วราคาที่เขาขายเนี่ยจับต้องได้ครับท่านผู้ชมนี่ขนาด ช้างต้นขนาดนี้เนี่ยราคาอยู่นะครับ 300 บาท นะ 300 หรือ 500 ประมาณนี้แหละครับ ไม่แพงครับ ก็ถือว่าโอ้จับต้องได้เนี่ย ราคาดีทีเดียวนะ นี่เขาเขียนไว้2ต้น 500 นะ นี่ก็ถ้าซื้อต้นเดียวก็ 300ละครับ นั้นเราก็จะไปซื้อทำไมล่ะ ต้นเดียวก็ซื้อมัน2ต้น500บาทครับ นี่ครับก็ได้มาหลายคู่เลยทีเดียวท่านผู้ชมเพราะว่าของผมเนี่ยมีแต่ทำไว้เพื่อขายมีแต่ไซส์150บาท นะครับก็เล็กกว่านี้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะมีทั้งช้างเผือก ช้างพลาย ช้างแดงช้างส้มช้างชมพู แล้วก็ช้างกระบลูมีช้างสีแปลกๆมีช้างสีม่วงด้วยนะครับ นี่ครับก็เพลิดเพลินจำเริญใจเหลือเกินฟังเพลงชมดอกกล้วยไม้กันครับท่านผู้ชม
โอ้ว่าเจ้าดอกกล้วยไม้ ฉันปลูกเอาไว้มากมายหลายพัน เอื้องพึ่งเอื้องคำช้างดำครั้งสั้น สายหลวงเหลืองจันทร์เอื้องทะเลบันรองเท้านารี ส่งกลิ่นหอมโชยโรยระรื่นสายลมโชยชื่นพัดกลิ่นโชยมาไกล ส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล ดมดอกกล้วยไม้ชื่นใจ ยามนี้ สีสดสวยแสม เหมือนใครมาแต้มเอาไว้งามเหลือที่ สดใส สาดสี แย้มบานเต็มที่ หลากสีพราวไป ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้ กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไร้คู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ร่วมชมดมกล้วยไม้ ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้ กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไรคู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ ร่วมชมดมกล้วยไม้